เวลา EA ใช้กันเนี่ยนะครับผมคนส่วนใหญ่ทักถามเรื่องอะไรรู้ไหมครับทำกำไรวันละกี่เปอร์เซ็นต์ชนข่าวได้ไหมมีคำถามประมาณนี้ครับอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะครับมันเป็นคำถามที่คนทักมาที่เพจนะครับแล้วก็ถามเราประมาณนี้ครับแต่น้อยคนมากเลยนะครับผมที่จะถามว่า EA ของคุณมีฟิลเตอร์อะไรบ้างแล้วฟิลเตอร์มันสำคัญยังไงยกตัวอย่างเช่น1แท่งออกกี่ออเดอร์คุณ มีการกันเรื่อง spread ถ่างไหมมีแอร์แบ็กไหมยกตัวอย่างเช่นทำยังไงให้พอร์ตไม่แตกยกตัวอย่างเช่น EA ของเราเนี่ยวิสกี้นะครับผมเรามี เมื่อดอดาว 50% ออก hedging อัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเป็นตัวเตกิล่านะครับผมเราก็ hedging 50% เหมือนกันโซจูนี่จะอยู่ที่ประมาณ 30% hedging นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับผมเป็นหลักประกันครับเป็นการเทรดสไตล์ protect เงินต้นนะครับ คือต้องบอกว่าถ้าอยู่ในวงการเทรดมานานเนี่ยนะครับการแตกแล้วเติมแตกแล้วเติมเป็นเรื่องที่แม่งโคตรน่าเบื่อและบั่นทอนจิตใจมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมในการใช้ EA Trade มันจะดีกว่าไหมครับถ้าหากว่ามีฟิลเตอร์เหล่านี้ครับผมในการช่วย protect นะครับผมพอร์ตของเราให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องสูญเสียกำลังใจในระหว่างเทรดอาจจะยกตัวอย่างเช่น เจอกราฟลากนะครับผมเต็มที่แย่ๆเน่าๆเลยคือเรา cut ที่ 50% อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเรา กำเงินทุนที่เหลือ 50% ไปเยียวยาจิตใจแป๊บเดียวก็กลับมาเทรดใหม่ได้ในกรณีที่พอร์ตใหญ่นะครับเรื่องการมี airbag 50% 30% เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับผมลองเข้ามาดูใน community ของเรานะครับผมเรามีกลุ่ม Open Chat นะครับผมลองเข้ามาดูในกลุ่มเพื่อนๆเราครับว่าเขา เชื่อมสัญญาณกับ Master โซจูวิสกี้เตกิล่านะครับผมแล้วได้ผลลัพธ์อย่างไรเรามี performance นะครับผมไม่ว่าจะเป็น MyFXBook หรือว่าอยากจะได้รหัส Invest Login เข้าไปดูนะครับผมว่าเขาเริ่มเทรดกันเมื่อไหร่ยังไงไปดูครับในการที่เราจะดู EA เลือก EA เนี่ยนะครับผมถ้ามันมีตัวที่รันในตลาดจริงอยู่แล้วท่านไม่ต้องไป back test ไม่ต้องไป test จาก กราฟอดีตนะซึ่งการ back test เนี่ยผมไม่ติดไม่ได้ว่าอะไรแต่จริงๆแล้วในหลักของคนเขียนโค้ดนะครับเขาเอาไว้เช็คว่า logic ทำงานปกติไหมนะเพราะว่าในการ back test เนี่ย มันประเมินไม่ได้หรอกครับว่าจะชนะตลาดหรือไม่ชนะตลาดเพราะมันมีปัจจัยต่างๆณปัจจุบันนะครับผมเช่นการถ่าง spread ของตลาดที่ควบคุมไม่ได้นะครับผมบางทีโบรกมีการยืดหดเลเวลเลทนะครับหรือว่าจะมี ข่าวนอกตารางต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถ เอา backtest มาวัดผลได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูนะครับผม EA run อยู่จริงนะครับผมขอรหัส Invest นะครับผมขอ MyFXBook เข้าไปดูครับตัวที่รันอยู่จริงๆเก็บ performance มานะครับผมทักมาที่เราครับผม EA Whiskey จะทำให้คุณเป็นเทรดเดอร์ได้โดยที่คุณไม่ต้องเทรดครับ